มันเห็นเป็นยังไงเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มีใครเข้ามามั่งแล้วเอ่ย วันนี้นะคะก็จะมาละลายหัวสบู่กันนะคะ โดยขั้นตอนแรกนะคะ นุกก็มันจะปวดเวียนหัวหน่อยนะ เพราะว่ากล้องมันไม่มี stabilizer เนี่ย ไม่ค่อยชอบตรงนี้เลยนะ ก็คือตอนนี้เราจะต้องเอาหัวสบู่นะคะ ที่เราได้เนี่ยเอาไปตั้งก่อนนะคะ เพื่อให้หัวสบู่เนี่ยร้อนนะคะ ตาลายกันหน่อยเนาะ นะคะ ระบบไลฟ์มันยังไม่โอเคนะสำหรับนุกมันยังไม่ค่อยชอบ นะคะ ใครเข้ามาแล้วทักทายกันได้นะคะ ทีนี้นะคะ นุกก็จะเอาไปตั้ง ขึ้นไอ้นี่ไว้นะ ใน หม้ออย่างนี้นะ หม้อเขอะมากนะคะ เดี๋ยวนุกก็จะเอาไป ตั้งไว้ในนี้ เพื่อที่จะให้หัวสบู่ละลายนะคะ หัวสบู่นี้ไว้ใช้ทำอะไร ใช้ทำแชมพูนะคะ ใช้แทน n8000 นะคะ หรือตัวอื่นนะ เพราะตัวนี้นะคะก็คือมันเป็นน้ำ 100% นะ มาแล้วจ้า สวัสดีค่ะ คุณเจนนี่ลุ่งแจ้งนะคะ สวัสดีค่ะ นะ วันนี้หลายคนลุ้นหวยกันนะ ขอให้ถูก ขอให้โดน สวัสดีค่ะทุกคน มีอะไรตั้งคำถามไว้ได้นะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือ ตอน